สนับสนุนรายการโดยไอยรา แพลนเน็ต
ดร.กัมปนาท บุญราศรีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า ยี่สิบ ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตจำกัด รองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า ยี่สิบ ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย สิบเก้า ปี อาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า สามสิบ ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลนเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม เจ็ด ครั้ง รางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน เอ็ม ดี อาร์ ที ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงครับเราสามารถจะพบปะนะครับพูดคุยกันได้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้นะครับรายการนี้ต้องการจะแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจในวิชาชีพขายตรงนะครับจากประสบการณ์ของผมกว่า ยี่สิบ ปี และประสบการณ์ของท่านอาจารย์ชาญวิทย์ เมธาชัยวุฒิกว่า สามสิบ ปีในธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจขายตรงครับอาจารย์ชาญวิทย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับดรโก้
ครับอาจารย์ชาญวิทย์ครับเรามีการพูดคุยกันเรื่องของผู้นำครับอาจารย์
ครับ
เป็นกุญแจดอกสำคัญ
ครับ
ของทีมงานที่จะนำไปสู่ความสำเร็จและความล้มเหลวของทีมงานนะครับอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปในตอนก่อนๆนะครับตอนที่ผ่านมาเราคุยถึงหน้าเรียกว่าความหมายของผู้นำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ลักษณะของผู้นำนะครับเราค้างกันตรงตัว E ครับอาจารย์เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับห้าความหมายแล้วครับตัว E education ว่าผู้นำต้องมีเรียกว่าความรู้นะครับมีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองครับอาจารย์ยังมีลักษณะผู้นำในในในข้อต่อๆไปไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ตัวต่อไปเป็นตัว R
ครับ
ตัว R ย่อมาจากคำว่า responsibility
ครับ
คือ คือสำนึกรับผิดชอบ
ครับ
นะฮะผู้นำต้องมี นะจิตสำนึกรับผิดรับผิดชอบนะครับ ต่อการกระทำของตัวเอง คือเราชวนคนเข้ามาเนี่ยนะครับ เราต้องมีความรับผิดชอบที่จะทำให้เขาเนี่ย ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะถ้าเขาไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของเรานะ
ครับ
ว่าเราไม่สามารถทำให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้อยู่ในใจ นะเราก็จะนะพยายามหาวิธีการ นะที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่สำนึก รับผิดชอบแบบนี้สำเร็จก็ได้ไม่สำเร็จก็ได้เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
แบบนี้ พอเขาไม่สำเร็จก็อ่ะช่วยไม่ได้ไม่สำเร็จช่วยไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า ไม่ใช่เรื่องของเรา
เราก็ไปหาวิธีการ
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะเราไม่รู้ ไม่คือไม่รับผิดชอบว่างั้นเถอะ
ครับ
ในลักษณะนั้น เราต้องต้องสำนึกรับผิดชอบ นะฮะซึ่งเป็นตัว R
ครับ
นะพอเราสำนึกรับผิดชอบแล้ว ตัวต่อไปคือตัว S นะ S ย่อมาจากคำว่า solution นะแปลว่าดุลพินิจนะดุลยพินิจแก้ปัญหา เวลาทำงานมันมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี มีดุลยพินิจของเราเนี่ยว่ามันจะต้องแก้ปัญหายังไง วิธีนี้ต้องแก้ยังไง แก้แบบนี้ไม่เกิดผลกระทบนะข้างเคียงอะไรและเกิดผลกระทบทางด้านลบอะไร คือต้องต้องมีดุลพินิจในการแก้ปัญหาที่ดี
ครับ ครับ
ในส่วนนั้น ถ้าเราไม่มีดุลพินิจที่ดีเนี่ยเราจะแก้แล้วยิ่งทำให้ปัญหากลายเป็นปัญหา
ยุ่งหนักไปอีก
ในความยิ่งหนักเข้าไปอีก ก็จะเป็นปัญหา
ครับ
ในส่วนนั้นเพราะฉะนั้น
เหมือนมีคำพูดที่เขาบอกว่าการที่เราไม่แก้ อาจจะเรียกว่าเป็นการแก้ไปแล้วก็ได้
<laughs> ครับ
ต้องอยู่ที่ดุลพินิจ
ต้องดูดุลพินิจถูกต้อง
ว่าต้องตัดสินใจแบบไหนนะครับ
ต้อง ต่อไปเป็นตัว H ตัว H ย่อมาจากคำว่า human relation แปลว่าสร้างสายสัมพันธ์ ผู้นำจะต้องมีคุณลักษณะในการที่ สร้างสายสัมพันธ์กับ คนอื่นเนี่ยอย่างรอบด้านทุกระดับชั้น เพราะคุณต้องเข้ากับคนได้ถูกไหมฮะถ้าเป็นผู้นำที่เข้ากับใครไม่ได้เลยเนี่ย แล้วจะไปประสานงานกับใครจะไปติดต่อกับใครจะไปทำงานกับใคร มันไม่ได้มันต้องมีสายสัมพันธ์สร้างสายสัมพันธ์เป็นกับคนใช่ไหมจึงจะเป็นผู้นำที่ดีได้ในส่วนนั้น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ผู้นำจะต้องมี นะฮะตัวตัว H ตัวนี้
ตัว H
ต่อไปตัว I ก็ย่อมาจากคำว่า intellectual intellectual แปลว่าฉลาดรอบรู้
ครับ
นะคือเจอคนที่ค่อนข้างจะต้องมีความรู้รอบด้านว่างั้นเถอะ นะครับ
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องนั้นเป็นยังไงสถานการณ์นี้เป็นยังไงวิธีนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยไม่ใช่เขาถามอะไรนี่ก็ไม่รู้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 
ครับ
อย่างนี้แล้วก็เป็นผู้นำไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะเราต้องมีมีความรอบรู้เนี่ย นะครับในในงานที่เราทำในส่วนนั้น
ครับ
และตัวสุดท้ายคือตัว P เนี่ยเขาย่อมาจากว่า persuasiveness ก็คือ แปลว่าโน้มน้าวจูงใจ เราจะเป็นผู้นำคนเราต้องสามารถโน้มน้าวจิตใจคน ต้องสามารถจูงใจจิตใจคน เราถึงนำเขาได้ถูกไหมฮะถ้าเราโน้มน้าวเขาไม่ได้ จูงใจเขาไม่ได้ แล้วเขาจะทำตามเราไหมล่ะ
ใช่
เขาไม่ทำตามเรา เพราะฉะนั้นสิบข้อนี้ตั้งแต่ตัว L ตัว love เนี่ยถึงตัว persuasiveness เนี่ยเป็นคุณลักษณะ นะครับ สิบประการเลยของผู้นำ
ของผู้นำ
ครับ
นะครับ และอาจารย์ครับใน เมื่อเราเข้าใจเรื่องของความหมายเข้าใจเรื่องคุณลักษณะแล้วอาจารย์ครับ
ครับ
เอาที่มันเป็น รูปธรรมที่ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถจะมองภาพเราเห็นนะครับ ว่าเวลาเราเป็นผู้นำ เราลงไปทำงานกับกับทีมงานนะครับ
ครับครับ
ก็จะมีทั้งผูกใจได้ผูกใจไม่ได้นะครับ
ครับ
สำเร็จไม่สำเร็จนำได้นำไม่ได้นะครับถ้าเป็นลักษณะของผู้นำนะซึ่งเป็นอย่างที่ไม่ดีนะฮะอาจารย์
ครับ
อาจจะพูดติดนกาทีฟนิดนึงว่าที่ไม่ผูกใจลูกน้องเนี่ยไม่ผูกใจลูกทีมเนี่ยนะครับผู้นำแบบนี้หน้าตาเป็นแบบไหนบ้างครับอาจารย์
ก็มีนะคือเรื่องผู้นำนี่มีคนศึกษาแล้วก็รวบรวมเรียบเรียงไว้เยอะนะฮะผู้นำที่ไม่ผูกใจลูกน้องเนี่ยนะฮะที่อยากจะเน้นข้อที่หนึ่งก็คือไม่เป็นแบบอย่างที่ดี
ไม่เป็นแบบอย่างที่ดี
อืมดรโก้ดูนะถ้าเป็นผู้นำเวลาจัดประชุมเนี่ยทุกคนมาประชุมตรงเวลา ถ้าคนที่มาสาย
เรา
เรา เที่ยวหน้าทุกคนจะมาตรงเวลาไหม
ใช่
ถูกไหมทุกคนขยัน คนที่ขี้เกียจเรา
ครับ
แล้วก็จะทำตามเราไหมล่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คือเราคือถ้าเราเป็นผู้นำที่ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ย เราจะไม่สามารถผูกใจเขาเลยเขาจะบอกว่าคุณไม่ใช่อ่ะ
พูดเก่งไม่สำคัญ
คุณคุณ ไม่สำคัญ
นะครับคิดเก่งก็ไม่สำคัญแต่ต้องเป็นแบบอย่างเลย
ถูก แบบอย่างสำคัญ
แสดงออกมาอย่างชัดเจนเลย
ถูกไหมฮะ
ครับ
คุณบอกให้คนทำดีโอ้คุณต้องเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตนะต้องนู่นเนี่ยแต่คนคนที่ไม่ดีหมดเลยเงี้ย นะคุณจะผูกใจเขาได้เหรอ
ครับ
เขาฟังคุณคุณก็ดีแต่พูดอ่ะ คุณไม่ใช่คนนั้นซะหน่อย
ใช่
คุณก็ผูกใจเขาไม่ได้
ครับ
เพราะคุณต้องเป็นแบบอย่าง
เพราะผู้ตามเนี่ยเขาดูอยู่
นะ ที่ดีใช่
แล้วก็คอยดูอยู่
อืมอืม
นะครับงั้นถ้าเราจะผูกใจเขาเนี่ย
ใช่
ก็ต้องแสดงบทบาทตรงนี้ออกมาชัดเจนแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีเลยไอ้นี่ชัดครับ
นะ ใช่ งั้นไม่ผูกใจคือไม่เป็นแบบอย่างที่ดี
ครับ
ข้อแรกข้อที่สองก็คือไม่ใส่ใจลูกน้องคือ เวลาเราเรามีลูกน้องเนี่ยนะลูกน้องเรานะจะรู้สึกดีกับเราไม่ดีกับเราเนี่ย ตัวคำคำว่าใส่ใจเขาเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับ
นะเราใส่ใจเขาไหมดูแลเขาไหมเป็นยังไงมีปัญหาไหมมีอะไรช่วยไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะคอยใส่ใจดูแลเรื่องต่างๆเขาก็จะรู้สึกดี
ครับ
ถ้าเราเหมือนคือเฉยเมยกับเขาไม่สนใจเขาเนี่ย ไม่แคร์เขาเนี่ย
ไม่มีประโยชน์ไม่ใส่ใจ
แล้วก็ผูกใจเขาไม่ได้
ผูกใจไม่ได้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นข้อที่สองก็คือว่าไม่ใส่ใจลูกน้อง
ครับ
ข้อที่สามคือไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกน้อง ลูกน้องทำงานนะ เราไม่เคยคำนึงถึงผลประโยชน์เขาเลยว่าเขาอยู่ได้ไหมนะดีไหมเราคำนึงแต่ผลประโยชน์ตัวเราเองมองทุกอย่างเพื่อข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวไม่เคยเพื่อคนอื่นเลยเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็ผูกใจเขาไม่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ
เรียกว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้นั่งในใจเขาเลยนะครับ
ใช่ ใช่
หลายครั้งครับอาชีพขายตรงเนี่ยอาจารย์ครับ
ครับ
ผลประโยชน์เนี่ยมันเยอะ
ใช่
นะครับ และบางทีเราทำงานไปเนี่ยเราก็เพลินนะอาจารย์
อืม
หมายความว่ารับเงินเพลินนะครับรวยเพลินจนลืมใครบางคน
อืม
ลืมลืมลูกน้องนะครับ ลืมลูกทีมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เรียกว่า แรกๆก็อาจจะก่อร่างสร้างตัวก็นึกถึงเขา แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยพอเราไม่นึกถึงเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ผูกใจนะครับเรียกว่ายามยามสุขก็ไม่ได้ร่วมเสพอะเราก็
ใช่
เรียกว่าผูกใจลูกน้องไม่ได้ผมเห็นชัดเจนเลยเลยขออนุญาตยกตัวอย่างประกอบไปด้วยครับอาจารย์
ที่ดรโก้เนี่ยพูดมันเชื่อมมาได้ข้อสี่ตรงกันเลยครับว่า ผู้นำที่ไม่ผูกใจลูกน้องคือไม่เป็นที่พึ่งในยามยาก
โอ้โห
โอ้โห เวลาในในยามที่เขาเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ในยามยากเขามีปัญหาเรื่องเรื่องเงินเอ่ยปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องส่วนตัวอะไรบางอย่าง นะคือ ถ้าเราช่วยได้เราควรช่วยเขา
ครับ
ถูกไหมในยามยากเขาถ้าเราไม่ช่วยเขา ก็ได้เหมือนกันนะแต่เราต้องภาวนาว่าอย่าให้เขาประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
เพราะถ้าวันหนึ่งเขาประสบความสำเร็จนะ จะไม่มีเราอยู่ในใจเขา
อืม
แล้วถ้าเขาขึ้นบนเวทีเขาเขาพูดถึงว่าความสำเร็จของเขาวันนี้ มีคนนู้นคนนู้นคนนู้น ไม่มีเราอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเราเป็นหัวหน้าเขาอะเราจะรู้สึกยังไง
โอ้โหรู้สึก
โอ้โหวันนั้นจะเป็นวันที่เราเจ็บปวดที่สุดเลย ว่าเราเป็นหัวหน้าโดยตรงเขาไม่พูดถึงเราเลยนะเขาพูดถึงคนอื่นที่ไม่ใช่หัวหน้าเขา
ครับ ครับ
เพราะเราไม่เป็นที่พึ่งในยามยาก
ครับ แล้วยามยากเนี่ยแต่ละคนก็ไม่ได้ประสบบ่อยนะครับ
ใช่ถูกต้อง
แต่ยามที่ประสบแล้วเนี่ยเราต้องต้องไม่หนีเลย จะต้องจะต้องเรียกว่าอย่างน้อยก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันก่อน
ใช่ ถูกถูก
หาทางแก้ปัญหาร่วมกันใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับ
บางอย่างก็ไม่ไม่ได้ใช้เงิน
ครับ
นะครับ บางอย่างก็ต้องการกำลังใจ บางอย่างต้องการทางออก
ใช่
แต่พอเจอคนอื่นทุกข์ปั๊บเนี่ยเรากลัวเดือดร้อนด้วย
ครับ
เราเราถอยเลยอย่างนี้ โอ้อย่างนี้ไม่มีใครยอมรับเป็นผู้นำแน่ๆ
ไม่มีไม่มีแน่เลย
<laughs> อยู่ไม่ได้เลยนะครับ
แล้วแล้วก็มาเชื่อมมาข้อห้าคือไม่ยุติธรรมคือตาช่างเอียง <laughs> เอียง
ครับ
นะไม่ยุติธรรมนะคนนี้ชอบ ให้คนนี้ไม่ชอบไม่ให้คนนี้พวกฉันคนนี้ไม่ใช่พวกฉัน
ครับ
อะไรแบบเนี้ยคือคุณ ขาดความยุติธรรม นะที่เหมือนกันกับลูกน้องทั้งหมด
ครับ
ลูกน้องแปลว่าคุณเลือกปฏิบัติ
ครับ มีคนพิเศษ
ถูกไหม อ่ามีคนพิเศษพอพิเศษคุณก็ไม่ผูกใจเขาสิเพราะว่าให้เจ้านายเราไม่ยุติธรรมเลยวะลำเอียงอะ
ครับ
ใช่ไหม ครอบครัวเดียวกันน่ะ นะพ่อแม่เดียวกันน่ะมีลูกคนโปรด นะ อีกคนที่ไม่โปรดมันยังรู้สึกไม่พอใจเลย
ครับ
อ้าวมีคนโปรดก็ไปคุยกับมันไอ้ลูกคนโปรดแล้วมันคนไม่โปรดนี่
<laughs> ครับ
ถูกไหมถูกพ่อไม่ยุติธรรมแม่ไม่ยุติธรรมลูกมันยังรู้สึกแบบนี้เลย
ครับ
นับภาษาอะไรอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ทำงานอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะฉะนั้นความยุติธรรมนี่สำคัญ
ครับ
เนี่ย
อันนี้เรียกว่าถ้าไม่ยุติธรรมก็ไม่สามารถจะผูกใจลูกน้องได้
ไม่สามารถผูกใจลูกน้อง
นะครับแม่อาจารย์ครับเรามาคุยถึงเรื่องของผู้นำที่ไม่ผูกใจลูกน้องเนี่ยมันออกรสออกชาติมากเลยครับอาจารย์
ครับข้อที่หกก็คือ ไม่ผูกใจคือไม่รักษาคำพูดผู้นำที่ไม่รักษาคำพูด เขามีคำบอกว่าก่อนพูดเนี่ย นะ เราเป็นเจ้านายของคำพูดแต่พูดแล้วเนี่ยคำพูดเป็นเจ้านายของเรา
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นผู้นำเนี่ยเราพูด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 ไปเนี่ยนะแล้วเราไม่รักษาคำพูดเราบอกว่าเราจะสนับสนุนเขาแบบนี้แล้วเราก็ไม่สนับสนุนเขาอย่างนี้เราบอกว่าเราจะให้รางวัลเขาแบบนี้แล้วเราก็ไม่ให้ อะไรเงี้ยนะครับเราบอกว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ทำ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดแบบนี้
ครับ
ไอ้พูดตามแล้วลูกน้องก็ก็ต้องคิดว่าเอ๊ะ แล้วแล้วเราจะเชื่อได้ไหมเนี่ยคำพูดเขาอะเขาพูดเนี่ยเราจะเชื่อเขาได้ไหมเพราะที่เขาพูดเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เขาสักแต่พูด
ครับ
แต่เขาไม่ทำนั่นเลย
ครับ
นะฮะ เราเป็นพ่อแม่ เวลาเราสัญญากับลูกอ้าวลูก ขยันเรียนนะลูกสอบได้นะ ตำแหน่งที่หนึ่งนี้ให้รางวัลแบบนี้พอลูกสอบได้ทำไม่รู้ไม่ชี้ วันหลังลูกจะเชื่อเราไหม
ครับ
เขาไม่เชื่อเราแล้วละเขาเราเป็นคนไม่รักษาคำพูด
ครับ
เหมือนกันใช่ไหมผู้นำไม่รักษาคำพูดไม่ผูกใจลูกน้อง
แล้วต่อไปจะนำยังไง
แล้วจะทำยังไงคุณจะทำยังไง
ต่อไปจะโน้มน้าวก็ยังไง
ทำน้องเขายังไง
เพราะอาวุธของการทำธุรกิจมันก็คืออาการใช้คำพูด การทำงาน
ถูก ถูก
และเมื่อคำพูดไม่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่ดรโก้พูดถูกเลยคำพูดคุณเป็นคำพูดที่
ก็จบกัน ไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ไม่ศักดิ์สิทธิ์คือ
เหมือนอาจารย์จะฟังแล้วไม่กรี๊ดแล้วไม่ไม่โดนแล้ว
เขาไม่รับ ไม่กรีดแล้ว ไม่โดนแล้ว
อันนี้เรียกว่ามีความสำคัญมากเลย
นี่ความสำคัญมากเลย
ทำร้ายตัวเองเพราะเราเนี่ยใช้ปากในการทำงาน ปรากฏว่าคำพูดเราเนี่ยมันดันไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเพราะเราไม่รักษาคำพูด
ครับ ครับ
อาจจะไม่คิดก่อนพูด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าไม่ผูกใจลูกน้องแน่ๆนะครับแน่ๆเลยครับ
ครับ ข้อที่เจ็ดก็คือไม่มีความรับผิดชอบผู้นำที่รับแต่ชอบแต่ไม่รับผิดเนี่ยไม่ผูกใจลูกน้องหรอก ทำงานอะไรได้ผลดีนะ ผมครับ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  <laughs> คือผมเป็นคนทำเป็นคนคิดนะ
ครับ
ไอ้นั่นครับไอ้นั่นครับชี้ไปที่คนอื่น <laughs> โทษหมดถ้าแบบเนี้ยแล้วลูกน้องจะรักไหมเนี่ย
อืม
นะจะได้ใจลูกน้องไหม
ครับ
ไม่ได้ถูกไม่ถูก
มันไปตั้งแต่ก่อนชี้แล้วครับ
ไปได้ก็ชี้แล้วถูกต้องถูกไหมไปได้ก่อนแล้วคือคุณรับแต่ชอบอะคุณไม่รับผิดอ่ะ ไม่ใช่
ครับ
ชอบคุณก็รับไปสิผิดคุณต้องรับไปสิคุณเป็นผู้นำ
ครับ
ถูกไหมฮะอย่างเงี้ยถึงได้ใจลูกน้องเนาะโอ้โหเจ้านายเรา
ครับ
สุดยอด
จริงผิดก็รับผิดก็ไม่ได้มีอะไรเนี่ยฮะ
อืม
ใช่ไหมครับ
โอ้แต่บางคนเขา
ศักดิ์ศรี
ผมว่า หลายอย่างผมว่า ไอ้ไอ้ความเป็นตัวตนเขาเนี่ยนะมีปัญหา อืม
ผมว่าต้อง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 ฝึกจริงแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใจลูกน้องละ
มีปัญหา มีปัญหาครับ ครับ
นะครับเพราะชอบรับผิดน้อง รับไปแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็โดนครับโดนนะครับ
ข้อที่แปดก็คือไม่สามารถควบคุมตนเอง นะคือ เป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะอารมณ์ นะหรือคำพูด เวลาเวลาไม่พอใจเนี่ยนะโกรธเนี่ย พูดไปก่อนเลย นะพูดเจ็บๆด้วยพูดหยาบๆด้วยพูดแรงๆด้วย พูดไปเรียบร้อยแล้วอะนะคือควบคุมไม่อยู่ไง
ครับ
ลูกน้องก็ต้องคิดว่าเฮ้ย เขาเขามีหน้าที่เป็นที่รองรับอารมณ์ของของลูกพี่เหรอ
หรือบางทีรู้สึกว่าตัวเองแย่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เหรอ อ๋อ แล้วมันแย่ขนาดนี้เหรอ ถูกไหมฮะ คุณเป็นเป็นผู้นำเขา ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเอง แล้วคุณจะไปควบคุมอะไรได้ ต้องควบคุมความคิดเอ่ยความรู้สึกคืออารมณ์เอ่ยควบคุมการกระทำตัวเอง
ครับ
นะคุณยังสามารถควบคุมนะชีวิตคุณและชีวิตคนอื่นได้
ครับ
นะอย่างเงี้ยลูกน้องรัก
ครับ
แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมตนเองเนี่ยนะทุกอย่างแบบเนี้ย นะไม่สามารถควบคุมเนี่ยนะลูกน้องไม่รักหรอกครับไม่ผูกใจ
ครับ อารมณ์ปูดปาด
ปูดปาด
นะครับควบคุมไม่ได้ควบคุมสติไม่ได้
อืม ถูกต้อง
นะครับแล้วบางอย่างคนจำนะครับอาจารย์จำคำพูดไปตลอดชีวิตนะ
อืม ใช่
ชมเนี่ยบางทีอาจจะจำเป็นครั้งคราวแต่พอพูดไม่ดีไปตำหนิเขาเนี่ย
ใช่
เขาจะจำไปนานเลย
จำไม่นานเลย
และบางทีเราก็ไม่ได้อยากตำหนิเขาแต่อารมณ์เราเนี่ยมันเพิ่งเพิ่งมุดดี้มาจากเรื่องอื่นแล้วมาเจอเรื่องนี้ซ้ำซ้อนเนี่ย
ใช่
นี่เราก็พลาดตรงนี้ไปไม่ผูกใจลูกน้องเลย
ใช่
ครับ
แล้วข้อที่เก้าก็คือ ผู้นำที่ไม่ผูกใจรู้นั่นคือผู้นำที่ไม่มีหลักการในการทำงาน คือเวลาทำงานเนี่ยไม่มีไม่มีหลักการในการทำงาน นะมีเหมือนกันนะขอโทษนะครับหลักกู <laughs> คือทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาเองถ้าเขาบอกว่าถูกก็ถูกถ้าเขาบอกว่าผิดก็ผิด นะ ไม่มีหลักการว่าเออไอ้นี่มันใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่ไอ้นี่มันทำได้นี่มันทำไม่ได้ไม่มีหลักการที่เป็นที่ยอมรับ นะของการทำงาน
ครับ
ทั่วๆไป อิงตัวเองแต่คนเดียวอย่างเงี้ย นะ ลูกน้องก็เดาใจลูกพี่ไม่ถูกดิเพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้คุณอารมณ์แบบไหนรู้สึกยังไง
ครับ
นะวันหนึ่งคุณบอกว่าแบบนี้ทำได้พรุ่งนี้เรื่องเดียวกันแบบนี้เริ่มทำไม่ได้แล้ว อะไรเงี้ย เขาก็สับสนเนี่ยฮะทำไม เขาเขาก็คุณก็ไม่ได้ใจเขาผูกใจเขาไม่ได้
นอกจากผูกใจไม่ได้แล้วอาจารย์ผมว่าแบบนี้เนี่ย ไอ้ตัวผู้นำก็เหนื่อยนะ เพราะลูกน้องเนี่ยรอคำตอบคุณคนเดียวเลย
ถูก ใช่
เพราะว่าคุณก็ต้องทำงานอยู่คนเดียว
กูทำไมคนเดียว
แล้วก็รอรอรอลูกพี่กลายเป็นลูกพี่ก็เหนื่อยคนเดียว
เดียว
เพราะมันไม่ได้วางหลักการอะไรเอาไว้เลยว่าต้องเป็นแบบไหน
ใช่
แล้วก็ต้องเป็นเหมือนอาจารย์บอกหลักกูเนี่ยนะก็ต้องฟังฟังฉันคนเดียว
ฟังฉันคนเดียว
สุดท้ายลูกน้องเนี่ยเมื่อฉันไม่อยู่ก็งานก็ไม่เดินเลยจบแล้ว
ถูกเพราะคุณไม่อยู่อ่าแล้วฟังใครอ่ะไม่รู้ <laughs> ว่าหลักกูให้ไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีหลักการ
ไม่ใช่แค่เสียแค่ลูกน้องไม่ผูกใจลูกน้องนะครับแต่ว่างานของเราเนี่ยมันก็ไม่เดินเสียด้วย
ครับ ครับ
ครับไอ้ตรงประเด็นครับโดนโดน
และสุดท้ายข้อที่สิบก็คือไม่มีความจริงใจ ไอ้ความจริงใจเนี่ยไอ้ sincerity ตัวเนี้ย นะครับสำคัญมากเลย เพราะว่าเวลาเราเราเราจะ ดูแลลูกน้องเราเนี่ย
ครับ
เขาสัมผัสได้นะว่าเราจริงใจหรือไม่จริงใจ
อืม
ถูกไหมฮะ ถ้าเขารู้ว่าเราจริงใจนะโอ้เขาทำงานให้เรานะทุ่มเททั้งชีวิตเลย ถ้าเขารู้ว่าเราไม่จริงใจนะ ยังไงเขาก็คือถ้าเขาทำก็ทำไปอย่างนั้นนะเพราะหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
ในความหมายอย่างนั้นนะในความจริงใจนี่เป็นเรื่องสำคัญ นะผมเห็นมาเยอะแล้วผู้นำที่ไม่จริงใจเนี่ยพูดเก่งแต่จริงๆนะไม่คือเคยเจออยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานโอ้พูดเก่งมาก นะ ลูกน้องใหม่ๆนะรักมากเลยโอ้โหลูกพี่นะเก่งลูกพี่อุดีลูกพี่อย่างนี้นะพอแต่หลังรู้ว่าไอ้ที่พูดไปนี่นะไม่ใช่ทั้งนั้นเลยโอ้โหเกลียดมากเลยนะจะปืนยิงเลยนะเนี่ยขนาดนั้นเลยนะเนี่ย
อืม เพราะยังไงเขาต้องสัมผัสได้
นะครับ ถูกต้อง
ยังไงเขาต้องรู้ความจริง
ใช่เลยวันหนึ่งก็ต้องรู้
ต้องรู้
ช่วงนี้อาจจะไม่รู้แต่วันหนึ่งข้างหน้าต้องรู้พอรู้ขึ้นมาแต่นี้คุณแย่นะ
ครับแล้วเหมือนเป็นการโดนหักหลังไปเลยตัวเหมือนโดนหลอกโดนหลอกนะครับอย่างนี้ก็เรียกเป็นความหมายของผู้นำซึ่งไม่
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ใช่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 
ผูกใจลูกน้องได้เลยครับ
ใช่
อาจารย์มีเพิ่มเติมอย่างอื่นที่เกี่ยวกับผู้นำไหมครับที่ที่ต้องต้องตระหนักเลยคนที่เป็นผู้นำเนี่ยหรือทำงานอาชีพเนี่ย
คือผมอยากจะเน้นว่าผู้นำเนี่ยนะครับ จะต้องสร้างความไว้วางใจนะครับจากสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราเป็น คือเราต้องสร้างความไว้วางใจเพราะเพราะการนำคนมันมันเกี่ยวข้องกับความไว้วางใจของคน ใช่ไหมเพราะเราต้องสร้างความไว้วางใจจากสิ่งที่เราทำเราทำแบบเนี้ยนะทำทำเพื่อเขาทำเพื่อประโยชน์ของเขาทำด้วยความจริงใจให้เขาเนี่ยนะครับ มันต้องมันต้องเป็นเป็น เป็นสิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมา
ครับ
นะแล้ว สิ่งที่เราเป็นคือเราเป็นคนอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่เราเสแสร้ง
ครับ
ในความหมายอย่างนั้นถูกไหมฮะเพราะเราถ้าเกิดเราเป็นเป็นคนที่สร้างความไว้วางใจจากที่เราทำประจำอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
เขาก็จะเคารพรักเราอะ
เป็นธรรมชาติ
ถูกเป็นธรรมชาติมันก็ขาดความเป็นธรรมชาติ
ครับ อันนี้ต้องกลับมาฝึกที่เราใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่เพราะในข้อนี้จึงเป็นข้อที่เราคุยกันกับดรโกว่าความเป็นผู้นำจริงๆต้องเริ่มต้นจาก ตัวเองก่อน
ครับ
ผมผมไม่อยากให้ผู้นำนะ ของเราเนี่ยนะครับ มองแต่คนอื่น ก่อนแล้วค่อยมองตัวเอง
ครับ
เพราะเพราะถ้าเรามองออกข้างนอกเนี่ยเราแก้ได้ข้างนอก ไม่เป็นแก้ที่ปลายเหตุ
ครับ
แต่เราไม่มองที่ต้นเหตุคือตัวเรา
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเราทำที่ตัวเราให้ถูกต้องถ้าทุกๆคนหันกลับมามองตัวเองทำตัวเองให้ถูกต้องเป็นคนดีอะไรจะเกิดขึ้นแล้วครับ
ครับ ครับ อันนี้ว่าเริ่มต้นที่เรา
ใช่
ถ้าทุกคนอยากเป็นผู้นำก็ต้องกลับมาฝึกที่เรานะครับ
อืม ใช่ ใช่
โดยโดยหลายหัวข้อทุกประการที่มีการพูดคุยไปนะครับ
ครับ
อาจารย์เน้นย้ำเรื่องของความไว้วางใจ
ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการการนำทีมนำผู้คนนะครับจริงผมก็มีผุดขึ้นมาในความคิดว่า
ครับ
ถ้าถามความหมายผมถึงผู้นำนะครับผมก็มองภาพว่า
ครับ
ผู้นำที่ดีเนี่ยคือผู้นำที่มีคนเนี่ยอยากเดินตาม
ใช่
งั้นท่านผู้ชมสามารถจะวัดและก็ประเมินตัวเองได้นะว่าวันนี้เนี่ยมีใครที่เขาเต็มใจอยากเดินตามเราไหม
ใช่ถูกต้อง
มีใครที่เขาเต็มใจอยากจะ
อืม อืม
ให้เราเนี่ยนำไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่เราเห็นคนเหล่านั้นน้อยมากเนี่ย
ครับ
เร่งพัฒนาตัวเอง นะครับ เปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมพยายามจะพัฒนาตัวเองเป็นผู้นำนะครับอาจารย์
ครับ
ผมใช้วิธีการคือมองคนสำเร็จ
อืมถูกต้องเลย
เพราะว่าเราต้องมี role model
ใช่
นะครับที่เป็นผู้นำเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่
ให้เราใช้วิธีการง่ายสุดคือพัฒนาจากการที่เรามองต้นแบบนะครับ
ครับ
แล้วเราค่อยหาความเป็นตัวตนของตัวเองให้เจอ
ครับ
นะครับ เรียกว่าต้องเรียกว่าฝึกจากการดูแบบอย่างนะครับ
อือฮึ
ในอาชีพขายตรงนะอาจารย์มันต้องเหมือนกับต้องต้องเป็นผู้นำนะถึงจะทำให้งานอาชีพนี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็สำเร็จได้เนี่ยอยู่ที่ตัวเราอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
ถ้าถ้าได้ทั้งทุกข้อที่ว่าไปนะครับ
ครับ
แม้รายการนะครับขายตรงสีขาวเนี่ยสาระเข้มข้นมากเลยนะครับ
ครับ
หลายๆตอนมาแล้วนะครับ ท่านสามารถจะรับชมย้อนหลังได้นะครับ
ครับ
จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ขายตรงสีขาว ดอท คอม นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ารายการเนี่ยมีประโยชน์มีคุณค่ามากๆ เราพยายามจะกลั่นนะครับ ข้อมูลต่างๆ จากประสบการณ์มานะครับท่านสามารถโทรเข้ามาในรายการติชมรายการได้นะครับสิบสายแรกนะครับ ทางรายการยินดีมอบหนังสือวัฒนงาดำนะครับ ของรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศนะครับ งาดำเกี่ยวข้องกับสุขภาพอย่างไรนะครับ หนังสือนี้มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับรายการนะครับ สามารถติดตามชมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนนะครับ เวลาหมดลงแล้วนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ